เราเข้าวัดนี้มาครับมีเรือนะ สวยมากครับทองอาราม ครับ นะ เขาไม่ได้เปิดให้เข้านะแต่ว่า เรามาดู
สวัสดีครับ นี่เราพา มาวัดหนองบัวทิงกันนะครับ
เราอยู่ที่วัดนี้นะครับผม เราเข้าวัดนี้มาครับมีเรือนะฮะ มีน้องหมานะครับน้องหมา วัดหนองบัวทิงนะครับผมปากท่อราชบุรีนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปบนเรือไงครับไป ไปไปไป เพื่อนขึ้นมาบนเรือนะครับ อ่าบนเรือ มีแม่ย่านางนะฮะ แม่ย่านางนะครับ เป็นเรือเก่านะครับ เป็นเรือเก่า แล้วก็มีชุดไทยนะครับ มันเป็นเรือโบราณครับ เรือโบราณ นะครับเพื่อน มีชุดไทยนะมีเรือเป็น น่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในเรือนี้นะครับมันมีแม่ย่านางนะครับผมว่า นี่ครับ ภายในเรือมาเรือนี่นะเห็นไหม สวยไหมครับเพื่อนๆ ไปมันก็เสียวๆนิดนึง มาในนี้ต่อนะครับ สวยมากเพื่อนๆเห็นไหม เป็นวงกลมนะ ทรงกลมนะครับ แต่เขาไม่ได้เปิดให้เข้านะฮะ แต่สวยมาก สวยมากเลย นะครับแต่เขาไม่ได้เปิดให้เข้าครับ ครับเขาไม่ได้เปิดให้เข้านะฮะแต่ว่า เรามาดูชมความสวย สวยมากครับสวยมาก ตรงนี้นะฮะ ทางด้านนอกนี่นะฮะ มันจะมี ข้างๆน่าจะมีช้างครับรอ นี่นี่นะครับ เวทพระนเรศวรครับผมนี่ฮะ ทรงช้างนะครับเห็นไหมครับ ทรงช้าง เห็นไหมครับ เราก็ไปกันต่อครับไป ตรงนี้นะครับ มีพระพุทธชินราชนะครับ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ นะครับ พระศิวลีนะครับ ครับเพื่อน โอ้พ่อนะครับ นะครับ เห็นไหม สวยมากครับสีทองอร่ามเลย เห็นไหม ดูรอบๆนะครับ นี่เสด็จปู่นะครับเสด็จปู่นะครับ เนี่ยครับรอบๆครับ ผมเป็นองค์ที่สวยมากนะครับ สีทองสวยมากเลย ไปดูกันต่อไป ไทยนะฮะ เรือนไทยนะครับ สรุปข้างในนะฮะแต่ เราเข้าไปดูข้างในไม่ได้นะครับ เห็นไหมมันเป็นเจดีย์นะ สวยครับไปกันต่อครับ เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับมี สุปัญจริยานะครับ บริเวณต่างๆนะครับบริเวณต่างของวัดนะครับ เรากำลังเดินอ้อมนะฮะ อ้อมวนครับวน ก็สวยครับมาสักการะกันได้นะครับ มีจุดที่ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆหลายที่นะครับมาดูมาชมกันได้นะครับ ที่ด้านในนะครับ พระพุทธจันโตนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ มาดูมาชมได้มาขอพรกันได้นะครับเพื่อนๆสายมูไม่ควรพลาดนะครับถ้าเพื่อนๆชอบกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับมาครับ